สวัสดีครับนี่นะจุดซ่องคุณพ่อกัดไฟอีกครั้งนะครับ เย่ อ่า Marvel Snap นะครับ ก็จริงๆสัปดาห์นี้มันไม่มีการ์ดใหม่เข้านะ เพราะว่าการ์ดใหม่มันไปเข้า อาทิตย์ที่แล้วสองใบเลยนั่นเองนะครับ ทั้ง Cassandra Nova แล้วก็ Copycat เนาะซึ่ง Cassandra Nova มันเป็นมันดีมากตรงที่มันเราไปเล่น Deadpool Diner นะหรือ Deadpool ไอห้องร้านอาหารของ Deadpool อ่ะ มันทำให้เราสามารถเล่นเพื่อที่จะเก็บของฟรีทั้งหมดเนี่ย สู่ Cassandra Nova ทั้งเป็น base card แล้วก็เป็น variant เลยนะฮะ ก็อย่างที่เห็นนะคุณพ่อจริงๆคุณพ่อผ่านมาตั้งแต่วันศุกร์เสาร์ที่แล้วและขิงซะหน่อยนะฮะ ก็ ก็ไล่แจกมีเข้ามาไล่แจกบ้าง อยู่ทุกวันเนาะก็ ใครที่ยังไม่ได้ก็เห็นชื่อคุณพ่อก็ snap สวนได้เลยนะครับ คุณพ่อก็จะแจกอยู่แถว แถวแถวไหนแถวแถวพวก พวก ไอศครีมเชอร์รี่พายชิลิมังกาอะไรพวกเนี้ย นานๆจะลดไปเคบับไป สเต็กอะไรพวกนี้ทีหนึ่งเนาะก็ ก็เป็นอีกหมวดหนึ่งที่เหมาะกับสายฟรีเอาจริงๆเนาะเพราะว่าทำให้สายฟรีได้การ์ดใหม่ที่เคาน์เตอร์อาริเชมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะซึ่ง หลังต้นต้นเนี่ย ตอนช่วงต้นๆก่อนที่คุณพ่อจะได้ Cassandra Nova เนี่ย คุณพ่อเล่นอาริเชมโลกิยาวๆยาวๆไล่มาจนถึง ได้ Cassandra Nova ปุ๊บ เลิกเลยไม่เล่นโลกิแล้วนะฮะ ไม่เล่นอาริเชมแล้วเพราะว่าทั้งหมดตั้งแต่ได้ Cassandra Nova ขึ้นไปเนี่ย เราจะแทบไม่เจออาริเชมเลยเพราะว่าทุกคนใส่ Cassandra Nova ใน deck หมดนะครับ คุณพ่อก็เลยมาเล่น deck deck นี้แทนนะฮะ เป็น Dark Surfer นะครับ เป็น Silver Surfer ผสมกับ Dark Hawk ก็คือเคาน์เตอร์อาริเชมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้ามันไม่เจออาริเชมมันก็ยัง เล่นได้ไง มันก็ยังสู้ได้นะฮะ ก็จะเป็นคล้องนะเป็นโฟกนะฮะ เอาไว้ยิงใส่บลูทหรือยิงใส่ใครก็ได้นะฮะ ที่ดีก็ยิงใส่บลูทเนาะ มีมิสทีเอามาก๊อป Dark Hawk นะครับ มี Cassandra Nova การ์ดใบใหม่นะฮะ บูทซิลเวอร์เซิร์ฟเฟอร์คอสโม ล็อกสไลด์นะครับ Copycat Absorbing Man Dark Hawk แล้วก็ Mockingbird นะฮะ ก็หลายๆใบเปลี่ยนได้เนาะ อย่าง Copycat อย่างเงี้ยไม่มีก็เปลี่ยนได้ Cassandra Nova ไม่มีก็เปลี่ยนได้นะครับ ก็ Cassandra Nova ไม่มีก็เปลี่ยนไปใส่เป็น Sage ก็ได้ หรือไปใส่เป็น Wolfsbane ก็ได้ ถ้าไม่มี Copycat ก็ใส่ไปเป็นพวก ตัว move อย่างเจฟ อย่าง Nocturne หรืออย่างอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ Mockingbird ถ้าไม่มีพ่อแนะนำว่าไม่ต้องใส่ไปใส่เป็นเซล่าเลยก็ได้ นะฮะ โอเคมา จริงๆพ่อเล่น deck นี้นะอ๋อโหมดใหม่นะฮะ อย่าลืมนะเรามีพันธมิตรแล้วนะครับ หรือ Alliance นะฮะ ก็ อันนี้เป็นเป็น clan หรือเป็นอะไรอันนี้คุณพ่อสร้างเองนะ ไม่รู้มันเป็น bug อะไรคุณพ่อเลยยังไม่อยากเล่นเยอะนะ เพราะว่า แต้มมันไม่ขึ้นนะ แล้วก็ รายชื่อของคุณพ่อก็ไม่ขึ้น ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณพ่อก็เลย งงกับตอนนี้อยู่อาจจะเป็น bug หรืออาจจะเป็นอะไร แต่ว่าเข้าไปใน Discord อ่ะ มันก็ยังไม่ขึ้นเนาะว่าเป็น bug หรือเปล่า แล้วก็โอยโอยโอย แล้วก็ข่าวสารคอมมูนะฮะ ก็จะมีอัพ patch นะครับ patch note นะฮะ ก็เยอะมากวันนี้มีของอัปเดตเยอะเนาะอ่า gameplay นะครับ เครดิตฟรีในร้านค้าจะกลายเป็นจาก ห้าสิบ จะกลายเป็น ยี่สิบห้า จะแจกเวลาสามรอบนะครับ ทุกๆแปดชั่วโมงก็ทุกๆเวลาที่ที่อ่าภารกิจรีขึ้นมามันก็จะรีให้ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ก็เท่ากับว่าวันหนึ่งจะได้ เจ็ดสิบห้า จาก ห้าสิบ แต่ต้องไปเข้าเข้าไปกดสามครั้ง Moon Knight มีเอฟเฟกต์นะครับ แล้วก็อูอาตูได้ skill เก่ากลับมานะฮะ สามารถเห็นทุก locate แล้ว Shadow King เนี่ย คุณพ่อยังงงอยู่ แต่คิดว่าประมาณว่า อ่า มันจะจากที่ที่แบบสมมติคู่แข่งมีลูกเขตอยู่แล้วลดพลังไม่ได้อะตอนเนี้ยต่อให้มีลูกเขตอยู่ Shadow King ก็ลดพลังได้อยู่ดี เออ กลายเป็นพลัง base ของมันเลยคือโหดมาก Moon Knight นะครับ จะทิ้งมือจากทิ้งสุ่ม เป็นทิ้ง Energy คู่ สอง สี่ หก ก็ทำให้เราสามารถเล็งได้ว่า เฮ้ย เราเราไม่ต้องใส่อันนี้หรือเปล่า หรือจะใส่อันนั้นดีอะไรพวกนี้เนาะ Blink นะฮะ Blink อันเนี้ยมันจะต่อเนื่องกันว่ามันเกี่ยวกับการเปลี่ยน cost กับ cost นะฮะ ก็คือ มันบอกว่ามันจะเปลี่ยนมันมันชื่อภาษาอังกฤษเนาะก็ higher cost กับ lower cost อะไรพวกเนี้ย หรือ mostly cost ก็คือมันจะเข้าใจง่ายๆก็คือสมมติ blink อ่ะ เราจะเปลี่ยนจากจากจากศูนย์ไปหนึ่งอย่างเงี้ย อ่า ไม่ใช่สิต้องบอกว่าจาก มันบอกว่าอะไรนะ มันเหมือนกับเจนฟอสเตอร์ทำได้อะก็คือ เรียก negative Iron Man ที่เป็นห้าศูนย์ศูนย์ห้าได้แล้วอะก็คือแบบ พลังดั้งเดิมของมันเท่าไหร่ มันก็เรียกได้เท่านั้น สมมติว่าคุณไป negative แล้วคุณไปลง blink blink สับ negative กลับไป ปกติถ้ามัน negative ไปแล้ว แล้วมันห้าอย่าง Iron Man เนี่ยกลายเป็นศูนย์ blink มันจะบอกว่าไม่สามารถเปลี่ยนได้ แต่ตอนนี้มันสามารถเปลี่ยนไปเป็น Iron Man ศูนย์ห้ามาได้ เออ ก็ดีดีขึ้นนะ blink ได้ได้ buff แล้วก็ที่เหลือพวกนี้มันเป็นการเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนชื่อ อ่า เปลี่ยนคำอธิบาย skill มากกว่า ก็ energy น้อยสุด energy ต่ำสุดอะไรพวกนี้มันเปลี่ยน skill แบบเปลี่ยนให้มันเข้าใจให้มันเหมือนกันทั้งหมดเนาะ อืม ก็วิธีลูกเล่นต่างๆก็ไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่นะครับ มาลองเล่นกันดีกว่า เนี่ย ถ้ามี rank ถ้ามี clan หรือมีพันธมิตรแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีมีโลโก้ของพันธมิตร มีชื่อขึ้น มีอะไรพวกนี้ขึ้นเนาะ ก็แนะนำว่าส่วนใหญ่ก็มีอยู่ เพราะว่ามันถึงแม้รางวัลมันจะไม่ได้เยอะมาก แต่ก็ดีที่มีนะ แล้วก็ต่อไปก็จะมีพวก clan fight อะไรพวกนี้ด้วยเนาะ อืม ฝั่งนู้นครับเขาเปย์แวเรียนแล้วคุณพ่อไม่ได้เปย์เลย ทองหมด ไปซื้อ ไปซื้อแวเรียนเล่นจนเหลือนิดเดียว <laughs> โอ้ยิงยิงบรูทได้ สวยงาม สวยงาม อ๋อ เด็กทำลาย อุ้ยยา ไอ้ยา Snap ได้เลยนะนี่ ไอ้ยา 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 ฝั่งตรงข้าม ซีเรียวอ่ะ บอกเลยนะ Snap เลย ยอมแพ้แน่ ไอ้ยา ไอ้กู โอ้ ฝั่งตรงข้ามเจอแบบนี้ เครียดนะ เครียดนะ เด็กเนี้ยดีมากเลยใส่คอสโม ดีที่มันใส่คอสโมเนี่ย มันกวนกวนมากเลยนะ กวนแบบโคตรกวนเลย อ่า เราสามารถลงตรงนี้ได้เนาะ แต่จริงๆเราไม่ต้องลงคอสโมก็ได้นะ เรา เรามีสิ่งที่เรียกว่าโนของคู่แข่งอยู่บนมือนะ เราก็สบายไปแปดเปาะเนาะ อืม แฟบ แฟบ กลางเต็ม กลางชนะอยู่แล้วเนาะ แล้วถ้าเรามาซ้ายแล้วก็ชนะอยู่ดีนะ <laughs> Cassandra Cassandra ก็จะกลายเป็นพลังห้าเนี่ยเขาเห็นโนเขายอมแพ้อยู่แล้ว ใครจะอยู่ก็อยู่ ไม่อยู่คนหนึ่งนะ โคตรป่วน คือแบบ สัปดาห์ที่แล้วอะทั้ง Cassandra Nova แล้วก็ Copycat อะคือแบบ deck มัน ป่วนมากเลยอะ ป่วนแบบ โอ้โห เกินไปอะ มันเป็นอาทิตย์ที่แบบป่วนผู้เล่นผู้เล่นอะที่ ตาม beta ใหม่ไม่ทันเยอะมากๆเนาะ เพราะว่าทั้ง Cassandra ทั้ง Copycat ทั้ง พวกเมต anti เมต deck นี้เขาเรียกว่า anti meta นะ เพราะว่ามันตอนนั้นมัน meta มันคือ มันคืออลิเชมไง อันนี้มันเป็นส่วนอลิเชมแบบอลิเชมเจอ deck เนี้ยคุณพ่อลองหลายตาแล้ว อลิเชมเจอ deck เนี้ยโคตรปวดหัว อันนี้ดูนะ โอเคไม่ใช่ นี่ก็เป็นอีกท่าหนึ่งที่ปวดหัวนะ อ่า Cassandra Nova เป็นเป็นเมื่อเปิดตัวฉะนั้นมันสามารถ เล่นคู่กับ Absorbing Man ได้คือแบบ ซีดบอกเลยนะ คู่แข่งซีดซีดซาร์ โดนแล้วหนึ่งเรียบร้อยนะ ดูดแปด แล้วก็ Absorbing Man ก็จะดูดจาก Cassandra Nova ไปอีก ก็เป็นเก้า อ๋อเป็นสิบอ๋อเราเราโยนหินไป ถ้าหมาขึ้นจะดีมากหมาขึ้นคือจบเนาะ จบ จี จี เดี๋ยวเราลงอะไรไปเนี่ย เราลงอะไรไป เรียบร้อยนะ แน่ <laughs> โลกกลมสังคมเหลี่ยมนะ เรียบร้อย ก๊อป ก๊อป ไม่อยู่ อยู่ไม่ได้ deck มันแบบทางแก้เยอะมาก deck คือแบบ เอาจริงๆพ่อไม่ได้คิดเองอันนี้คุณพ่อไป ได้มาแต่แล้วก็เอามาอัปเดตให้เป็นของคุณพ่อเองเนาะ เพราะว่าปกติตอนแรกมันไม่ได้ใส่ Dark เอ้ยมันไม่ได้ใส่ Cassandra Nova ไง มันเป็น deck ที่ไม่ได้ใส่ Cassandra Nova ไม่ได้ใส่ Copycat เนาะ เขาจะใส่เป็น เอ่อ Nocturne เอง Nocturne นะฮะ ก็เป็นอย่างนี้มา อันจริงๆคุณพ่อเห็นหลายๆคนก็เด็ดอย่างนี้แหละ มันมันเป็นกึ่งๆแบบ จะกลายเป็น meta เองแล้วป่ะ จาก anti-meta จะจะขึ้น meta เองแล้วมั้งนี้นะครับ เก่งเก่งมาก Cassandra Nova คือแบบ มีไว้ดีอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนาะเราก็จะเข้าซีซั่นใหม่เนาะ ก็จะเป็น Young Avengers นะครับ อ่า Young Avenger คุณพ่อให้ เคทบิชอปอะ อรรถประโยชน์พอๆกับ ไอ้นี่เลยอะ อะไรนะ อรรถประโยชน์พอๆกับ เอ่อ เอ่อ นิโก้เลยอะเพราะว่ามันเสกเสกขึ้นมืออะฟรีๆสองตัวเลยอะ มันเสกของขึ้นมือได้อะมันดีมากเลยอะ อันนี้หมาไม่มานะไม่ทัน อ๋อโอเค ถ้าหมามาก็ทันเนาะถ้าหมาไม่อู้อย่า โอเค ลดไปหนึ่งไม่เป็นไร ถ้าอยู่ซ้ายเหมือนเดิมก็จะดีมาก ซ้ายซ้าย แย่ หมามาหมามาก็ก็โอเคเหมือนกัน หมาไม่มา หมาไม่มาก็เอา Absorbing Man ไปแทน ไงเพื่อน สูตร มันก็สูตร แต่ตอนนี้เราเราไอ้นี่บัฟพลังได้ไม่เยอะเนาะเพราะว่าไอ้นี่ไม่มี อืม หมามาแล้วอ่ะ แต่มาช้า เขาคงไม่ยิงเราหรอก แล้วเขาเพิ่งทำลายได้แค่สามสี่ใบ เพราะฉะนั้นเราเล่นแค่สองเลนพอแล้วกัน เดท เดทโอ้ยอย่าไม่ใช่เดท แค่ลุ้นว่าเขาจะลงโนกับเดทหรือเปล่า เขาจะมีโนกับเดทให้ลงหรือเปล่า มือเหลือใบเดียว อีกหนึ่งใบ จั่วเป็นสอง อู้แต่มีจี้เยอะ อืม ต้องอย่างนี้เนาะ เพราะว่ากลางเราค่อนข้างจะใหญ่แล้ว โอ้ น่าจะเฉลี่ยไปซ้ายนะ ไม่น่าเลย กลัวชางฉี Deadpool แอนอ๋อ สองใบคือ Deadpool กับ Hulkbuster โอเค อ๋อ แต่ยอมแพ้ไม่ได้เนาะ มันโดนเข่าซิซูเวียไป วิซูเวีย โอเค นี่ก็เป็น เนี่ยคือ deck ที่คุณพ่อเล่น เล่นมาเยอะแบบเยอะมากๆในช่วงอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ของ Cassandra Nova ก็หลังจากนี้สังเกตว่า rank เดือนนี้ลดแบบลดหวบเลย เพราะว่าคุณพ่อแทบไม่ได้ลง rank แหละ คุณพ่อเล่นแต่ Conquest กับ Deadpool Diner ล้วนๆแบบรัวๆรัวๆรัวๆอย่างเดียวเลย เพราะว่ามันไม่มีเหตุผลที่จะต้องลง rank เลยเดือนนี้คือแบบเราต้องไปฟาร์ม Deadpool ไง อีก deck หนึ่งที่ที่มันเป็นอันนี้น่าจะเป็นน่าจะคนเคยเห็นเยอะกับไอ้ deck นี้นะ เอ่อใหญ่ๆอ่ะ เป็น deck ก็เป็นอีกหนึ่ง anti-meta ของอาริเชมเหมือนกัน แต่ว่าจะไปเล่นกับทีน่าแทนนะครับ ก็จะเป็นพวกแก๊งทีน่าดาร์คฮอค Nova นะครับ ก็จะคล้ายๆกับอันนู้น แต่ว่ามี รุ่นเล่นใหม่อย่าง จังเกิลนอตแล้วก็น็อกเทิร์นแล้วไอออนแมนเพราะว่ามันใส่ราวาน่าเรนสเลเยอร์นะครับ ก็ เป็นอีก deck หนึ่งที่เป็น deck แพงๆเนาะ <laughs> ตัวแพงเยอะเหลือเกิน ถ้าถ้างบน้อยเพราะนะว่า deck ที่แล้วอ่ะจะใช้ของน้อยกว่า deck นี้จะใช้ของค่อนข้างเยอะ แล้วมันแทนค่อนข้างยาก นั่นเองนะฮะ อันนี้ก็คือมันก็คือ deck deck ทีน่าเดิมที่ ที่ได้ปรับเปลี่ยนปรับแต่งมาใหม่เนาะหลายคนอาจจะไม่ใส่ เอ่ออาจจะไม่ใส่ ใย ใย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  ใยเกียรสองอ่ะใยพลังสองไอ้ยาสองจีอ่ะไปใส่ตัวอื่นแทน ก็ได้เนาะ
ฉันเจอหินละ
ฉันเจอหินละ มันมัน combo เนี่ยคลอกกับใย Nova เนี่ยเพราะว่าหินมันจะกลายเป็นศูนย์ศูนย์โง่ๆหนึ่งหนึ่งใบบนมือเลยทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากว่าเขาจะเล่น <laughs> แต่เขาจะเล่น deck อ่าสู่ เนี่ยตั้งตั้งแต่นี้มาคุณพ่อแทบจะอย่างที่บอกนะคุณพ่อเราเราจะแทบโว้ เราจะแทบไม่ได้เจอ ไม่ได้เจออ่า อาริเชมเลย น้อยมากเอาจริงๆคือน้อยมากนะฮะ ลงผิดออเดอร์นะอ๋อแต่ว่า deck นี้ไม่ได้ใส่หัวโล้นไม่เป็นไรนะไม่ได้ใส่ Absorbing Man บอกเลยว่าชิล เรียกได้ว่าไปเราลาวไปไหลๆนะฮะไปไหลๆ นอกจากโดนแล้วนอกจากโดนชางฉียิงนะไม่ไหลอย่างเดียวชางฉียิง ซ้ายคือแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่น่าจะแพ้ถ้าไม่โดนยิง ก็วิธีการโดนยิงเนาะตาตอบ turn หน้า turn ที่ห้าเนี่ยเราจะลงสามใบหรือลงใบเดียวนะครับทำให้ทีน่าไม่โดนยิงแต่ว่าอาจจะโดนยิงแค่ดักฮอก นั่นเอง <laughs> ดึงไม่ได้นะ น่าจะเข้าใจผิดนะ นี่ลงออเดอร์ผิด สินะ ใช่เห็นพ่อลงออเดอร์ผิด <laughs> ยอมแพ้เขาลงผิดออเดอร์เหมือนกันเนาะ เพราะว่ามันถูกสับไปแล้ว กดสไปเดอร์ดึงจากกองไม่ได้นะ โอเค ทีน่าคือเป็น deck หนึ่งอีกใบหนึ่งที่คุ้มเนาะ คุ้มมากในเดือนที่แล้วเนาะแบบเป็นการ์ดที่คุ้มมากนะฮะ มามาอีกสักหนึ่งตราละกันเนาะจะได้ ไปแล้ว รีบวันนี้รีบมาอ่านเนาะก็อย่างเพราะว่าคุณพ่อคิดว่าคนน้องๆน่าจะดู Cassandra Nova กันมาเยอะพอสมควรเลยเนาะเพราะว่า มันมันมันมีมันออกมาอาทิตย์นึงแล้วเนาะคุณพ่อแค่อยากให้มันตรง schedule วันวันพุธของเราก็เลย ก็เลยไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้อัพตั้งแต่ที่ได้มาเนาะ โอ้ตอนนี้มือเราไม่ดีเลย มือเราไม่ได้ไม่ดีมือเราแย่เลยนะฮะ นี่บอกนะไม่มีไม่เจอเลยนะอ๋อเราสามารถดูโปรไฟล์ได้นะว่าคู่แข่งใช้อะไรสามารถก๊อป deck คู่แข่งได้ด้วยนะ เนี่ยคู่แข่งอยู่คอลเลกชันไหนอยู่ Infinity หรือยังอย่างเงี้ยคุณพ่อคิดว่าเอ๊ะอย่างนี้เราจะแอบดู bot ได้หรือเปล่านะ ว่าเป็น bot หรือเปล่าดูดู deck แล้ว deck แบบนี้น่าจะเป็น bot แน่ๆอะไรพวกเนี้ย แต่มือเราแย่มากเลยนะมือเราแย่ มือเราแย่มากเลย อ่าโดนซะละ เล่น deck move เนี่ยเดาได้อย่างเดียวในตอนนี้คือทำ quest เพราะผู้ว่าคุณพ่อก็นั่งไล่ทำ quest move อยู่แล้วอะไร แล้วมันดันดับรถ แต้มรถเฉย ว่าอะไรก็งงอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะแล้วจะให้ผม ทำเพื่อแรงรถเพื่อ คิตตี้ถ้าได้คิตตี้มาจะดีมาก แล้วก็น่าจะมี quest ชนะด้วยการ snap ด้วยแหละ ดูทรงแล้ว แต่แต้มคุณพ่อมันลดหมดเลยอ่ะคุณพ่อเลย ยังไม่อยากไต่แรงในตอนนี้นะ ไมล์ อู้ คุ้ม เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคา แล้วมือเราเป็นอย่างนี้ จะเล่นยังไงเนี่ย ขำไม่ไหว ที่คุ้มสุดก็คือ Dark Hawk เนาะเพราะว่าเราเราเรามาครึ่งตัวแล้วอะเรามาทั้งคลอกทั้งล็อกสไลด์แล้วอะ แล้วจบคลิปแล้วจบสวยๆนะ จบไม่สวยซะแล้ว แย่เลย นึกว่าจะจบคลิปสวยๆเนาะ ดูท่าท่าแล้วน่าจะไม่สวยเดี๋ยวเรามา ดูดิว่าสุ่มสุ่มเกลือๆอะไรได้มั่งไหม หลังจากที่จบตานี้เนาะ เพราะว่าคุณพ่ออันนี้ถ้าได้เห็นมาน่าจะได้ของมาพอสมควรนะฮะ เพราะว่ามันผ่าน quest มาเจ็ด quest อะอย่างที่เห็นเนาะ เขาสบายเลยฝั่งตรงข้าม เล่นชิล บอกเลยเล่นชิล เล่นแบบชิลครับพี่ โอ้โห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  big very big power อืม ว่าคิดว่าเขาต้องจบด้วย จบด้วย จบด้วย ไอ้นี่แน่เลย หก ก็บวกเยอะอยู่นะ เราโยนหินไปเยอะ อืม หก เป็นสิบหก สิบหก ไอ้นี่มูฟมาได้เพียบเลย ถ้าข้างนี้มูฟไปมันจะเป็นสิบ สี่สิบ สิบสอง แต่ถ้าเราเอาไอ้นี่มาก็ได้เยอะอยู่ดีเนาะ อ่ะ ไม่รู้และสุ่มดวง คุณพ่อเดาว่าเขาจะเล่นฮัมเดาอะ ผิดตกตกรอบนะครับ เพื่อ เพื่ออะไร ลงกลางก็จบแล้วไหม สิบสอง ลงกลางก็ชนะแล้วไหมฮัลโหล อ่า กลางขวากลางซ้ายก็ชนะ เพื่ออะไรกันครับเนี่ย คุณว่าคิดว่าเขาจะเล่นฮัมเดาไง แย่ โอเคก็เดี๋ยวมา เรามาเก็บ เก็บแต้มกันดีกว่านะ เก็บแต้ม เจ็ด quest ที่ผ่านมา อืมเห็นนะ ยังไม่สิบโมงเลยนะ รีบมาอัดคลิปเลยนะ โอ้ quest วันผ่านหมดเลย เก็บยาว เก็บยาว สี่ สี่กล่องเกลือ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 แบบเกลือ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 นะ ถ้าได้ variant มาก็คือโชคดีอะ เพราะว่ากล่องนี้มันเปอร์เซ็นต์ออก variant ต่ำไงอ่ะได้โกก็ยังดี เนี่ยเปอร์เซ็นต์ออก variant มันต่ำเตี้ยเรียดินนะฮะ แล้วก็มีอะไรให้อัพการ์ดไหม มีเจ็ดมีสามสิบสามร้อย สามร้อยสามร้อยมี มีอะไรสวยๆอัพซับอัพได้มั่ง ม่วงไปทอง มีอะไรมั่งม่วงไปทอง อ่า Absorbing Man ละกันช่วงนี้ใช้บ่อย อัพให้เขาหน่อย น่าจะเปิดกล่องทองได้กล่องหนึ่งปะไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อืม อันนี้อันนี้เห็นนะฮะ กุญแจ อาทิตย์หน้าเราได้เปิดตู้ใหม่แน่นอนนะครับ เพราะว่า เพราะว่าเนี่ย วันนี้ก็ยังไงก็ได้นะ กุญแจดอกดอกที่สี่นะครับ ก็ สิ้นอาทิตย์นี้ก็น่าจะได้อีกสักดอกหนึ่งก็น่าจะจบที่ห้าดอกนะ กุญแจก็ โอเค เสียโทเค็นไปหนึ่งสัปดาห์ โอเค เอือเกลือ ก็ตามนี้นะฮะ deck ที่คุณพ่อแนะนำให้เล่นของ Cassandra Nova ก็จะมีสอง deck นี้นั่นเองเนาะก็ให้คุณพ่อชอบที่คุณพ่อบอกคุณพ่อคุณพ่อชอบ Darkhawk มากนะฮะ เพราะว่าคุณพ่อเล่นมันบ่อยๆเนาะ Dark Surfer เนี่ยชอบแบบชอบจริงจังนะฮะ มันเป็น deck ที่ มันดีตรงที่เราเดี๋ยวนี้คนใส่ Cosmo มันน้อย มันแทบจะแบบนับหัวได้นับ deck ได้เลยที่จะใส่ Cosmo ในตอนเนี้ย และเนี้ยมันมันดีตรงที่มันสามารถมันครบเครื่องตรงที่ถ้าเราเจออลิเชมเราสามารถเล่นในนี้ได้ เราสามารถเล่นนี่ได้ แต่ถ้าเราไม่เจออลิเชมเราก็เปลี่ยนไปเล่นเป็นเซิร์ฟเฟอร์แทน โดยการเล่นคู่กับบรูทกับอ่าอัสมิงแมนกับบรูทหรืออย่างถ้าให้ดีจริงๆ อาจจะเอา Copycat ออก หรือเอา Mockingbird ออกแล้วไปใส่เป็น Gwenpool เพิ่มไปใส่เป็นอ่าเซบาสเตียนชอมาเพิ่มพลังก็ได้นั่นเอง ก็เป็นอีก deck นึงที่ผมคิดว่ามันครบเครื่องมากๆในการเล่นเนาะก็ ประมาณนี้ละกันเนาะกับ Marvel Snap วันนี้เนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับพันธมิตรไปเข้าเล่นเนาะมันถึงแม้อย่างที่คุณพ่อบอกของมันไม่ได้เยอะมากหรอกมันได้ booster เยอะก็จริง เครดิตก็พอสมควรแล้วก็ได้ variant อันหนึ่งอันเนาะทำกันครบอาทิตย์นะฮะก็ตามนั้นนะครับ วันนี้คุณพ่อไปแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่เนาะ สวัสดีครับ